ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาดูรถเข้าใหม่กันอีกแล้วนะคะ Toyota CHR Hybrid High 1.8 คันนี้เป็นรถปี 2019 มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน เพิ่มความเท่ความสปอร์ตให้กับตัวรถเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทุกจุดเลยนะคะ อย่างที่เห็นเด่นๆเลยนะคะ คันนี้ก็เป็นรถสีดำนะคะ กระจังหน้าเท่ๆ พร้อมโลโก้ Toyota สีฟ้าลายเส้นแบบนี้นะคะ ที่บอกถึงความเป็นตระกูลไฮบริดนั่นเองค่ะนี่ค่ะ แล้วได้ไฟหน้านะคะ เป็นไฟ Daytime Running Light นะคะ พร้อมไฟโปรเจคเตอร์คู่หน้ามาให้ด้วย รวมถึงไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ เซ็นเซอร์มีมาให้รอบคันค่ะ และนี่คือมุมด้านข้างนะคะ ที่มีสเกิร์ตมาให้จัดเต็มแล้วค่ะ ได้ล้อเดิมศูนย์นะคะ เป็นล้ออัลลอยนะคะ พร้อมยางคุณภาพดีมิชลินค่ะ สำหรับด้านข้างกระจกนะคะ เป็นกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ และที่ลืมไม่ได้เลยนี่โลโก้ไฮบริดของเขานะคะ ก็จะเป็นตรงรุ่นแบบนี้เลยค่ะ กระจกด้านข้างนะคะ เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว LED ที่ปลายกระจกค่ะ มือจับเขาก็จะมีมือจับที่รองโครเมียมมาให้แล้วด้วยนะคะ และมือจับนะคะที่นั่งประตูคู่หลังนะคะ ก็จะเป็นสไตล์ของ CHR ด้วยเช่นกันค่ะ มาดูกันที่มุมด้านหลังบ้างนะคะ สำหรับด้านหลังทุกคนนี่เลยนะคะ สเกิร์ตมาให้รอบคันกล้องหลังเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคลิปฉลามสปอยเลอร์มีมาให้ครบเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็เป็นรถที่ดีไซน์ปราดเปรียวทรงสปอร์ตมากๆเลย CHR Hybrid High นะคะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ยังไม่พร้อมจะไปไฟฟ้านะคะ ลองมาขับไฮบริดก่อนแล้วจะติดใจนะคะสำหรับภายในห้องสัมภาระนะคะ ก็มีแผ่นรองยาง CHR ตรงรุ่นแบบนี้มาให้เลยค่ะ บรรยากาศก็โปร่งโล่งสบายนะคะ ภายในรถนะคะ ก็ได้กลิ่นหอมออกมาเลยทุกคน มาพร้อมกับไฟส่องสว่างม่านกันโซนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่นั่งคนขับกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับที่นั่งคนขับบรรยากาศภายในก็จะเน้นความทรงสปอร์ตนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำลายฉลุแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพลอยซูมเอาให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะ บรรยากาศภายในก็โปร่งโล่งสบายนะคะ เพดานก็สะอาดสะอ้านแบบนี้เลยมาพร้อมกับไฟกลางเก๋งด้วยนะคะ เอาล่ะพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเป็นคนขับกันบ้างค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเบาะก็เป็นเบาะปรับมือนะคะ แต่จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ปุ่มฟังก์ชันนะคะที่สามารถรับนะคะ น้ำหนักช่วงหลังให้เราได้นั่งรถได้สบายขึ้นนะคะ อันนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะ ช่วยได้เยอะเลย ขึ้นรถเลยดีกว่าค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะคันนี้ก็เป็นรถปี 2019 ทุกคนนะคะ ไมล์วิ่งไปแสนนิดๆถือว่ากำลังดีนะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะคะ คันนี้มาพร้อมกับ book service ภาษีพรบทุกอย่างติดรถมาให้แล้วค่ะ นี่กุญแจ Smart Keyless นะคะ ใช้คู่กับปุ่ม Push Start ตรงนี้ได้เลยนะคะ ได้พวงมาลัยที่เป็น Multi Function นะคะ มี Cruise Control นะคะ ล็อกความเร็วได้เลยค่ะ และฝั่งซ้ายนะคะ ก่อนจะไปฝั่งซ้ายนะ ให้ดูก่อนว่ากระจกเนี่ยปรับพับไฟฟ้าง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ คอนโซลดีไซน์นะคะ สวยๆเลยนะคะ มาพร้อมกับดีไซน์แผ่นหนังสีน้ำตาลนะคะ ด้านบนคอนโซลนะคะ จอก็จะได้เป็นจอศูนย์เดิม Toyota ตรงรุ่นแบบนี้ค่ะ เป็นจอทัชสกรีนนะคะ เข้าได้ทุกฟังก์ชันเลยไม่ว่าจะเป็น FM AM AUX นะคะ และตอนนี้นะคะเราก็มาดูกล้องหลังกันนะคะ พร้อมเลนส์นำสายตาเสียงดีมากๆทุกคนนะคะ บรรยากาศก็นี่เลยค่ะ แอปพลิเคชันต่างๆ พร้อมรองรับให้แล้วนะคะ ถัดลงมาด้านล่างค่ะ ในส่วนของแอร์ คันนี้นะคะก็จะได้เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ ปรับออโต้ได้นะคะ และคันนี้ค่ะน่ารักมากเลยนะคะ มีโหมด Eco Mode นะคะที่แอร์ Eco Mode ก็จะช่วยให้เรานะคะ ประหยัดพลังงานนะคะ มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ นี่นะคะ ดีไซน์กดปุ่มทรงสปอร์ตใช้งานง่ายๆเลยค่ะ บรรยากาศภายในก็ ทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะ ดีไซน์แปลกตานะคะ ไปจากรุ่นอื่นมากๆเลย และนี่หัวเกียร์นะคะ หัวเกียร์แบบจับได้กระทัดรัดมากๆ กระชับมือนะคะ เบรกมือเบรกโฮ EV Mode อยู่ตรงนี้ให้แล้วนะคะ ดีไซน์ที่วางแก้วนะคะ วางแบบด้านบนด้านล่างสลับกันแบบนี้เลยค่ะ และนี่คือที่พักแขนนะคะ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างทุกคน คันนี้นะคะขึ้นมาก็แอร์เย็นฉ่ำนะคะ เพลงเพราะๆเลยนะทุกคนนะคะ นั่งกันได้สบายๆ ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยค่ะ วันนี้ราคาพิเศษจัดให้เพียง 649,000 บาทนะคะ ผ่อนได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดที่ 1865 บาท ได้สูงสุด 7 ปี 84 งวด จะกระซิบบอกเพื่อนๆที่มีเครดิตดีว่า คันนี้เรามีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วย อยากได้คันนี้พร้อมจบแล้วนะคะ พิมพ์สนใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ที่นี่เรามีรถคุณภาพดีๆให้ชมทุกวันเลยเป็น